สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับ Teacher บิวค่ะในรายวิชาบูรณาการนะคะ วันนี้ Teacher บิวจะพาเด็กๆไปรู้จักเครื่องมือช่าง และวิธีการดูแลรักษาค่ะ เป็นยังไงนั้นไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ใช้จอบใช้เสียมทำสวนพรวนดิน เวลากินเราใช้ส้อมใช้ช้อน ของใช้ในครัวมีกระทะกระชอน ส่วนเลื่อยและค้อน ช่างไม้ใช้เอ่ย ใช้จอบใช้เสียมทำสวนพรวนดิน เวลากินเราใช้ส้อมใช้ช้อน ของใช้ในครัวมีกระทะกระชอน ส่วนเลื่อยและค้อน ช่างไม้ใช้เอ่ย
มารู้จักเครื่องมือช่างและวิธีการดูแลรักษานะคะ เครื่องมือช่างมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ ค้อนใช้ตอก ทุบ และงัดตะปูนะคะ ประแจใช้สำหรับขันเกลียวน็อตให้แน่น หรือคลายออกนั่นเองค่ะ ต่อไปตะปูค่ะ ใช้ยึดตรึงเพื่อติดวัสดุต่างๆ เช่นไม้นะคะ ไขควงใช้ขันน็อตให้แน่นและคลายน็อตออก เลื่อยใช้ตัดวัสดุที่แข็งนะคะ ให้มีขนาดเล็กลง เช่นไม้หรือโลหะค่ะ ตลับเมตร ใช้วัดขนาดของสิ่งของนะคะ ต่อไปการดูแลรักษาเครื่องมือช่างค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เมื่อเราใช้เสร็จ เราจะต้องเช็ดทำความสะอาดหลังเลิกใช้งาน และเก็บใส่กล่องเครื่องมือ หรือเก็บไว้ให้เป็นหมวดหมู่เพื่อง่ายต่อการใช้งานในครั้งต่อไปนั่นเองค่ะ มาทำแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ เรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็ก ให้เด็กๆเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่สิบนะคะ รู้จักเครื่องมือช่าง สนทนาจากภาพเกี่ยวกับการใช้เครื่องมือช่าง ถ้ารู้จักเครื่องมืออื่นๆเพิ่มเติมนะคะ สามารถบอกเล่าให้ผู้ปกครองฟังได้เลยค่ะ สนทนาจากภาพด้านบนและกากบาททับภาพด้านล่างที่มีอยู่ในภาพด้านบนนะคะ นับจำนวนแล้วเขียนตัวเลขตามจำนวนที่นับได้ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมด้านขวามือข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาดูกันค่ะ รูปแรกเลยค่ะ เป็นรูปถังสีนั่นเองนะคะ เด็กๆสังเกตดูสิคะว่ามีอยู่ในภาพด้านบนไหมคะ เก่งมากค่ะ มีให้เด็กๆกากบาทได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ ขวาน มีอยู่ในภาพด้านบนไหมคะ ไม่มีค่ะ ก็ไม่ต้องกานะคะ ต่อไปค่ะ ค้อน มีอยู่ในภาพด้านบนไหมคะ มีค่ะ กากบาทได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ บันได มีอยู่ในภาพด้านบนไหมคะ ไม่มีค่ะ ก็ไม่ต้องกานะคะ ต่อไปค่ะ เลื่อย มีอยู่ในภาพด้านบนไหมคะ เก่งมากค่ะ อยู่ที่มือคุณแม่นั่นเองนะคะ กากบาทลงไปได้เลย ต่อไปไขควงค่ะ มีอยู่ในภาพด้านบนไหมคะ ไม่มีนะคะ และสุดท้ายค่ะ แปรงทาสีนั่นเองค่ะ มีอยู่ในภาพด้านบนไหมคะ มีค่ะ มีอยู่ที่มือของคุณพ่อและเด็กผู้ชายคนนั้นนะคะ กากบาทลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมานับภาพที่มีอยู่ ในภาพด้านบนนะคะ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ค่ะ หนึ่ง ถังสีนะคะ สอง ค้อนค่ะ สาม เลื่อย สี่ แปรงทาสีที่มือคุณพ่อ และห้า แปรงทาสีที่มีอยู่ในมือของเด็กผู้ชายนั่นเองค่ะ จำนวนทั้งหมดของสิ่งของในภาพด้านบนนะคะ มีทั้งหมดห้าชิ้นนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆเขียนเลขห้าลงไปได้เลยนะคะ เก่งมากค่ะ ต่อไปให้เด็กๆเปิดไปแบบฝึกหัดที่หน้า สิบเอ็ด นะคะ ดูแลรักษาเครื่องมือช่างค่ะ สนทนาเกี่ยวกับการดูแลรักษาเครื่องมือช่างนะคะ เพื่อความปลอดภัยแล้วคัดคำตามรอยปะค่ะ ให้เด็กๆคัดคำตามรอยปะนะคะ เก็บเครื่องมือให้เป็นระเบียบนะคะ ต่อไปค่ะ สนทนาจากภาพนะคะ สังเกตภาพที่หนึ่งและภาพที่สอง แล้วกากบาททับภาพที่ต่างกันเจ็ดตำแหน่งลงในภาพที่สองนั่นเองค่ะ เราจะมาหาดูกันนะคะว่าภาพไหนที่แตกต่างกันค่ะ เด็กๆหาเจอไหมคะ เก่งมากเลยค่ะ บัวรดน้ำนั่นเองนะคะ ให้เด็กๆกากบาทได้เลยค่ะ ตรงนี้นะคะ หัวที่บัวรดน้ำค่ะ ต่อไปค่ะ หาเจอไหมคะ เก่งมากค่ะ ที่แขวนเครื่องมือนั่นเองนะคะ กากบาทลงไปได้เลยค่ะ ต่อไปค่ะ หาเจอไหมเอ่ย เก่งมากค่ะ สีของเลื่อยนั่นเองนะคะ เป็นสีเขียว ข้างบนเป็นสีส้มนั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะ หาเจอไหมเอ่ย เก่งมากค่ะ อยู่ที่สายยางนั่นเองนะคะ กากบาทลงไปได้เลย หาเจอไหมคะ ต่อไปค่ะ เป็นน้ำนั่นเอง กากบาทลงไปได้เลยค่ะ และรูปที่หกค่ะ เก่งมากค่ะ ถังน้ำนั่นเองนะคะ ข้างบนเป็นบัวรดน้ำ และสุดท้ายคือกล่องเครื่องมือช่างนั่นเองค่ะ กากบาทลงไปได้เลย
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับแบบฝึกหัดของเรานะคะ ไม่ยากเลยนะคะ เครื่องมือช่างมีหลากหลายการใช้งานนะคะ เด็กๆไม่ควรนำมาเล่นโดยที่ไม่มีผู้ปกครอง หรือว่าผู้ใหญ่ดูแลนะคะ เป็นสิ่งของอันตรายค่ะ เด็กๆอย่าลืมทบทวนบทเรียนและถ่ายรูปการส่งงานนะคะ มาให้กับคุณครูประจำชั้นของแต่ละห้องได้ตรวจเช็คความถูกต้องด้วยนะคะสำหรับวันนี้ Teacher บิวขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ